ย้อนไปดูดีกว่าเส้นทางความรักของแพทนะคะที่ผ่านมาเป็นยังไงกันบ้างค่ะ
เส้นทางความรักในวงการบันเทิงของสาวแพทณปภาเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่เธอเข้าวงการใหม่ๆ ช่วงปี 2548 แพทสปาร์ครักกับนักร้องหนุ่มมิ้นท์วงบีมิกซ์และคบหากันอยู่ระยะหนึ่งก่อนจะเลิกรากันไป เพราะเริ่มดังกันทั้งคู่จึงไม่มีเวลาให้กันค่ะ จากนั้นแพทก็มีข่าวกับเบนธีรวี อดีตนักแสดงวัยรุ่นจากละครกลิ้งไว้ก่อนพ่อสอนไว้ ซึ่งความสัมพันธ์ก็จบลงภายในเวลาไม่กี่เดือนเช่นกัน ก่อนจะเป็นข่าวกับหนุ่มต่ายที่เคยเล่นละครบ้านนี้มีรัก ซึ่งก็โป๊ะแตกว่าทั้งคู่คบหากันมาตั้งแต่สมัยมัธยมแล้ว เพราะมีภาพหลุดออกมายืนยันด้วย จากนั้นแพทก็พบรักใหม่กับช่างภาพหนุ่มชื่อออมปรีดี ซึ่งแรกๆก็หวานสุดๆ เพราะฝ่ายชายตามไปให้กำลังใจสาวแพททุกที่ แถมยังลงทุนทำร้านเสื้อผ้าร่วมกันอีกด้วย ที่สำคัญมีข่าวว่าทั้งคู่อยู่บ้านเดียวกันแล้ว จนกระทั่งความรักถึงทางตันในปี 2551 ซึ่งแม้ทั้งคู่จะประสานเสียงยืนยันว่าเลิกกันด้วยดีไม่มีมือที่ 3 แต่ก็มีข่าวลือหนาหูว่าต้นเหตุรักสะบั้นเป็นเพราะสาวแพทแอบกิ๊กหนุ่มนักเรียนนอกจากแคนาดา ชื่อเหมสุภกร ที่มีข่าวว่ามอบแหวนแทนใจให้กันแล้วด้วย แต่สุดท้ายทั้งคู่ก็ออกมาประกาศว่าเป็นแค่เพื่อนกันเท่านั้น จากนั้นไม่นานแพทณปภาก็เปิดใจว่าคบหาดูใจอยู่กับไฮโซหนุ่มฮิมอิสริยะอยู่นาน ก่อนจะลดระดับจากหวานใจเหลือเพียงคำว่าเพื่อนและคนรู้จัก ขณะที่ฝ่ายชายหันไปสานสัมพันธ์กับบีน้ำทิพย์ ส่วนแพทก็โสดได้ไม่เท่าไหร่ เพราะต่อมาก็ไปคบกับนักธุรกิจหนุ่มชื่อนิว และควงกันออกงานเปิดตัวกับสื่อว่าคุยคุยกันอยู่ แต่หลังจากนั้นไม่นานฝ่ายชายก็หายเข้ากลีบเมฆขาดการติดต่อจนสาวแพทถอดใจไปเองค่ะ ปี 2555 แพทณปภาก็ตกเป็นข่าวเช้าเมื่อมีภาพหลุดจูบปากกับหนุ่มสิงคโปร์ ซึ่งตอนนั้นแพทก็ยืนยันว่าผู้หญิงในภาพก็ไม่ใช่เธอแน่นอนแต่เป็นแค่คนหน้าคล้ายเท่านั้น จนกระทั่งเป็นข่าวจึงขอตัดปัญหาด้วยการเลิกคบกับหนุ่มสิงคโปร์คนนี้ไปเลย แต่เรื่องฉาวจากกิ๊กชาวสิงคโปร์ก็ยังไม่จบลงง่ายๆ เพราะในปีถัดมาก็มีภาพสาวแพทเมาปลิ้นก่อนรัดฟัดเหวี่ยงกับหนุ่มคนเดิม แถมอยู่กัน2 ต่อ 2 ในห้องนอนด้วย ซึ่งสาวแพทย้ำเลิกคุยกันมา 8 เดือนแล้ว ที่เห็นเป็นภาพเก่าสมัยที่ยังคบกัน โดยฝ่ายชายกับแฟนใหม่ตั้งใจปล่อยออกมาทำลายชื่อเสียง ปี 2557 แพทก็เปิดตัวหนุ่มคนใหม่ชื่อเตอร์ ที่เขาพากันมานาน 9 เดือนแล้ว ถึงขั้นจะปักหลักสร้างครอบครัวร่วมกันด้วย แต่เดือนเมษายนปี 2558 สาวแพทก็ออกมาประกาศว่าสะบั้นรักกับหนุ่มเตอร์แล้ว โดยเหตุผลทัศนคติไม่ตรงกัน ถึงอย่างนั้นเมื่อฝ่ายชายติดคุกฐานฆ่าคนตาย สาวแพทก็ยังไปเยี่ยมให้กำลังใจถึงเรือนจำ และต้นปีนี้แพทณปภาก็ฉาวอีกครั้งกับคลิปตะลุมบอลตบกับคนรักเก่าของแฟนหนุ่มรุ่นน้องวัยอ่อนกว่าเกือบ 10 ปี โดยต่างฝ่ายต่างหอบร่างกายที่มีรอยฟกช้ำจากการตบตีแชร์ผ่านรายการทีวี แต่ก็สรุปได้ว่านางเอกคนสวยโดนเด็กแว้นแฟนหนุ่มรุ่นน้องบอกเลิกทั้งที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน แล้วฝ่ายชายกลับไปคืนดีกับแฟนเก่า สาวแพทจึงนัดมาเคลียร์ใจ แต่คุยกันไม่รู้เรื่อง หลานสาวของแพทจึงลงมือทำร้ายคู่กรณีก่อน ขณะที่แพทเป็นฝ่ายห้ามทัพ พร้อมยืนยันไม่ได้จ้างคนมารุมตบอย่างที่ถูกกล่าวหา แถมคนในคลิปส่วนใหญ่ก็เป็นฝ่ายคู่กรณีด้วยซ้ำ และก่อนจะลงเอยกับหนุ่มเบนซ์เรซซิ่งสาวแพทก็มีข่าวกิ๊กกักกับร็อกเกอร์จอมถอดโตโน่ภาคิน ซึ่งต่างฝ่ายต่างก็ยอมรับว่าปลื้มในกันและกัน จนกลายเป็นคู่จิ้นณปภาคิน ที่มีแฟนคลับลุ้นให้คบกันจริง ๆ แต่ก็ลุ้นไม่ขึ้น เพราะทั้งคู่ยืนยันว่าเป็นแค่เพื่อนและพี่น้องกันเท่านั้น แถมยังผิดใจกันเบาๆ เมื่อโตโน่ซึ่งยืนยันผ่านสื่อมาตลอด ว่าไม่มีทางพัฒนาความสัมพันธ์ แต่กลับไปพูดหยอดสาวแพทบนเวทีทำให้สาวแพทไม่พอใจจนโตโน่ต้องขอโทษผ่านสื่อ ปิดจ็อบคู่จิ้นณปภาคิน เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ